สวัสดีครับวันนี้ Sandto Shop จะมาแนะนำการใส่กรองอากาศของรถเชฟโรเลตอาวีโอ้นะครับผมจะเปลี่ยนกรองอากาศหน้าตากรองอากาศเป็นแบบนี้ จะมีวาล์วอยู่สองวาล์วแล้วก็วาล์วที่สามนี้ประมาณนี้ครับ เราจะใช้ไขควงนะครับผมไขควงแจก เอาไขตรงที่รูขันมีน็อตอยู่1 2 3 4มีอยู่4ตัวนะครับผมก็ขันออกได้เลย ขันครับออกที่ขันก่อน ครับขันน็อตออก4ตัว เราคลายแล้วก็ดึงขึ้นนะผมคลายแล้วก็ดึงขึ้นมันก็จะแน่นๆหน่อยกันมันร่วงไปเข้าเกลียวเหมือนเดิมนะครับ โอ้ ดึงขึ้นเกินไปหลุดเลย อันนี้พลาสติกน่าจะไม่ดีแล้วเราคลายเสร็จก็ดึงขึ้นนะครับผม ใช่ครับทีนี้จะมีเซ็นเซอร์ตรงนี้ครับเอาได้เซ็นเซอร์ตรงนี้ถอดออกก่อนก็จะดีเหมือนกันเดี๋ยวมันงัดเดี๋ยวปลั๊กมันจะแตก ตกใจ ตกใจ
ได้มาไหม
น่าจะมี นี่เราก็จะลองงัดนะครับผมงัดออกไปนี้แล้วก็ยกขึ้นแต่ถ้าท่อขันเก่าจะแข็งนะมันจะดันไปไม่ได้นี้อาจจะต้องถอดตรงนี้ออกครับผมแต่ของคันนี้ถอดได้ครับผมแล้วก็ดึงขึ้นเลย ดึงขึ้นเลยให้ดูสภาพหน่อย
งานน่าจะได้แล้วล่ะเดี๋ยวนะครับแล้วแต่
ได้แล้ว ครับเก็บไปใส่
ไม่เอาหมดอ่ะ
แต่ไม่มี